สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับแอดบีเช่นเคยนะคะ กับช่อง บีน่า Channel นะคะ กับช่วงนาคินีพารวยหวยเด็ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะแอดก็จะมาวางเลขเด็ดแนวทางนะคะหวยฮานอยพิเศษ แล้วก็ฮานอยปกตินะคะ ซึ่ง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ เช่นเคยนะแอดขอให้ทุกๆท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจแอด ใต้คลิปได้นะคะ เราจะไม่เงียบเนาะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แอดนะคะแอดก็จะได้มาวางเลขให้นะ อ่าสำหรับใครนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะ แต่แอดก็พยายามที่จะทำมันให้ออกมาตรงสูตรเนาะ ซึ่งเมื่อวานนะคะที่แอดให้นะโอเคเรามาเริ่มกันเลย ซึ่งเมื่อวานที่แอดให้ฮานอย อ่าพิเศษนะคะให้สามกับศูนย์ใช่ไหมให้สามกับศูนย์แอดฟันศูนย์ แล้วมันมาอะไรอ่าเรามาดูกันนะคะ เรามาดูนะคะว่าเมื่อวาน เมื่อวานนะคะมาที่สามนะคะฮานอยพิเศษนะคะเข้าสามนะ เข้าสามนะคะสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้านะคะแล้วแอดเจาะอะไรเจาะแปดสาม เจาะแปดสามนะคะแปดสามมันไปวิ่งหน้าแล้วเลขที่ ผลหวยที่ออกนะคะ ก็คือออกช้ามากเลยนะออกช้ามากเหมือนมันล็อกหรือเปล่าแอดก็ไม่รู้นะ ว่า มันจะจริงหรือเปล่านะคะ แล้วฮานอยปกติที่แอดให้เมื่อวานก็คือให้ศูนย์กับหนึ่งฟันศูนย์นะคะศูนย์กับหนึ่งฟันศูนย์แล้วก็เจาะเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งมาเลยนะคะหนึ่งหนึ่งก็มาบนนะหนึ่งศูนย์ก็มานะคะอ่ะเจาะตัวเน้นเลยนะส่วนล่างก็มาหนึ่งนะคะสายรูดสายวิ่งนะคะได้หมดเลยนะแล้วก็สายเจาะตามแอดก็ได้เน้นๆเลยหนึ่งศูนย์นะคะ อ่า ต่อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเริ่มที่ฮานอยพิเศษเลยนะคะ เริ่มที่ฮานอยพิเศษนะคะ อ่าเริ่มที่ฮานอยพิเศษนะคะแอดก็จะได้เป็น เดี๋ยวนะ ฮานอยพิเศษนะคะวันที่ สี่นะคะ เมษายนหกสิบสี่นะคะ เด่นรองที่แอดได้นะคะ เด่นรองที่แอดได้ก็คือ สามแล้วก็เจ็ดนะคะสามแล้วก็เจ็ดนะคะ แอดฟันสามนะคะ สามแล้วก็เจ็ดแอดฟันสามนะคะเจาะตัวเด่นนะคะก็คือเลขสามนะคะ อ่าก็จะได้เป็น ก็จะได้นะคะแอดก็จะเจาะสดๆเลยนะ แอดจะเจาะสดๆเลยนะคะซึ่งสูตรเจาะแอดก็เยอะเกินไป เจาะนะคะ แอดก็จะเจาะไปที่สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ส่วนตัวรองนะคะตัวรองก็จะเป็นเลขเจ็ดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะ อ่า แล้วก็กันนะคะกันนะกันกลับหัวเช่นเคยนะคะก็เป็นสามหก กับเจ็ดหกนะคะสามหกกับเจ็ดหกนะคะ อ่า โอเคนะคะจะอยู่ที่ประมาณนี้นะแอดก็จะเน้นให้เป็น แอดก็จะเน้นนะคะเป็น สามแปด สามเก้า สามศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะ อ่า อันนี้คือฮานอยพิเศษนะคะใครชอบวิ่งวิ่งนะคะใครชอบรูดรูดนะคะ หรือว่าจะเจาะตามที่แอดให้ก็ได้นะคะอ่า ต่อกันที่ฮานอยปกติอ่ะต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติของวันที่สี่นะคะ เมษายนหกสิบสี่นะคะเด่นรองที่แอดได้นะ เด่นรองที่แอดได้นะคะก็คือ สี่กับห้านะคะแล้วก็เบิ้ลนะคะ สี่กับห้าแล้วก็เบิ้ลนะคะอ่า สี่กับห้าแล้วก็เบิ้ลนะคะ แอดฟัน สี่นะคะ อ่าแอดฟันสี่นะเจาะตัวเด่นก็คือเลขสี่นะคะ เลขสี่แอดก็จะเจาะได้เป็น สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ แล้วก็สี่ห้านะคะอ่า ตัวรองนะคะ ก็จะเป็นเลขห้านะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า นะคะแล้วก็ ห้าหก อ่ะ กัน ห้าเก้านะคะ โอเคส่วนตัวเน้นนะคะตัวเน้นนะ ก็จะเป็นสี่สอง สี่สี่ สี่ห้านะคะ ห้าสอง ห้าห้า แล้วก็ ห้า หก อ่ะ ตามนี้นะคะ ตามนี้นะ ใครชอบวิ่งวิ่ง ใครชอบรูดรูดนะคะ หรือว่าจะเจาะตามที่แอดให้ไปนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ แอดก็รบกวนทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดนำมาลงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดเนาะ แอดก็ ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆปังๆถูกหวยโดยรางวัลนะคะ ถูกแล้วก็ ทำบุญนะคะ เสริมสร้างบารมีเนาะจะได้ถูกหวยบ่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ